เรื่องเล่าผ้ามัดย้อมสีจากป่าชายเลน เฉดสี สุไหงอุเป สตูล สตูลมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ แวดล้อมไปด้วยทรัพยากรอันสวยงาม ซึ่งยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนแหล่งธรณีวิทยาของจังหวัดสตูล เป็นอุทยานธรณีโลกอย่างเป็นทางการแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทย อุทยานธรณีโลกสตูล หรือสตูลจีโอปาร์ค เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาที่สวยงาม และมีคุณค่าในระดับโลก มีทั้งทะเล ถ้ำ หน้าผาหิน ฟอสซิลไดโนเสาร์ ภูเขาหินปูน และป่าชายเลน ซึ่งเป็นแหล่งที่สามารถสกัดสีจากวัสดุธรรมชาติมาใช้ย้อมผ้าได้ จึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินนำความงดงามนี้มารังสรรค์ให้เกิดผลงานคราฟต์ ผสมผสานกับเทคนิคมัดย้อมใหม่ จนได้ลวดลายเฉพาะตัว ต่อยอดเพื่อจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวยังจังหวัดสตูล โดยมีกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เริ่มจากการวิเคราะห์เทรนด์โลก และความต้องการของผู้บริโภค พบว่างานฝีมือที่คงเอกลักษณ์ของชุมชน และใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติ เป็นที่สนใจของกลุ่มนักท่องเที่ยว และกลุ่มคนผู้หลงใหลในสินค้าท้องถิ่น หรือกลุ่ม Local Lover อย่างกว้างขวาง จึงนำมาพัฒนาด้วยแนวคิด สินค้าที่ต่อยอดเอกลักษณ์จากผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ด้วยสีสันธรรมชาติ แรงบันดาลใจจากสตูล สร้างเอกลักษณ์จากการใช้สีที่สกัดจากวัสดุธรรมชาติในป่าชายเลน และหยิบยกเอาลวดลายที่สะท้อนถึงอุทยานธรณีโลกสตูล มาเล่าใหม่ ด้วยเทคนิคพิเศษใส่ลงไปในงานมัดย้อม ดังนั้นแนวทางพัฒนาที่เลือกใช้คือ 1. สีสันจากวัสดุธรรมชาติ 2. เทคนิคมัดย้อมเฉพาะตัว มาจับคู่ผสมผสานให้เกิดเป็นงานคราฟต์รักโลกที่สะท้อนถึงความงดงามของธรรมชาติในจังหวัดสตูล ขั้นตอนที่ 2 ออกแบบแนวคิด โดยระดมสมองร่วมกันระหว่างนักการตลาด ชุมชน และนักออกแบบ เพื่อพัฒนางานมัดย้อมด้วยสีจากธรรมชาติ ให้เป็นอัตลักษณ์ของสตูล ด้วยลวดลายที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอุทยานธรณีโลกของจังหวัด รวมทั้งกำหนดโทนสี ออกแบบตราสัญลักษณ์ บรรจุภัณฑ์ และร่างผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่ 3 พัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ คิดค้นการสกัดสีจากวัตถุดิบธรรมชาติจากป่าชายเลน และเทคนิคมัดย้อมเฉพาะตัวนำมาตัดเย็บเป็นกระเป๋าและหมวกที่เหมาะกับการใช้งานได้ทุกเพศทุกวัย ขั้นตอนที่ 4 ทดสอบตลาด ด้วยการนำผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ แบรนด์ เฉดสี สุไหงอุเป ไปทดสอบตลาดกับกลุ่มเป้าหมายนักท่องเที่ยวที่ชอบสินค้าท้องถิ่น ผู้ที่ชื่นชอบงานฝีมือ รวมถึงเจ้าของร้านค้าที่จะนำไปฝากขาย เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่ 5 ผลิตและจำหน่ายสู่ตลาด โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook Line Instagram ของกลุ่มเป้าหมาย และช่องทางออฟไลน์ เช่น ร้านขายของฝากของที่ระลึก แล้วผลิตภัณฑ์มัดย้อมแบรนด์ เฉดสีสุไหงอุเป ที่สะท้อนความเป็นอุทยานธรณีโลกสตูล ผ่านงานฝีมือและภูมิปัญญาของชาวสตูล ก็ถูกส่งต่อคุณค่าและเอกลักษณ์ท้องถิ่นไปถึงนักท่องเที่ยวกลุ่ม Local Lover